กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วันฟ้าใสกับเกม LINE Rangers อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาพาชวนทุกคนวิ่งกันนะครับผม ก็เริ่มต้นก่อนเลยนะครับก็ผมยังไม่ได้วิ่งเลยนะ สำหรับท่านใดนะครับผมที่แบบว่า อยากจะวิ่งแบบว่าให้เร็วๆหน่อยนะครับก็ ไม่ยากครับผมก็คือ ถ้าจะทำภารกิจนะครับของอีเวนต์เนี่ย ให้เริ่มต้นที่ stage ง่ายๆก่อนนะครับสำหรับแบบว่า ผู้ที่เข้ามาเล่นใหม่ๆนะครับผมและแบบว่ายังไม่เคยลองเล่นดูนะครับให้เล่นที่ฉากง่ายที่สุดก่อนนะครับผมแล้วก็ไปปานกลางนะครับส่วนยากเนี่ยถ้าท่านใดที่แบบว่าเก่งอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถเล่นได้เลยนะ ส่วนสำหรับของผมนะครับผมก็จะเล่นด่านแรกๆให้ดูก่อนนะครับผมแล้วก็ไปด่านกลางนะครับแล้วก็จะไปด่านที่เก่งที่สุดนะครับผม อันนี้ขออนุญาตเลือกตัวสักครู่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เลือกเลยนะผมเอา ชินจังนะครับผมมาทำก่อนนะเพราะว่าผมคลิปที่แล้วนะครับผมเพิ่งได้ชินจังไปนะครับผมก็เลยแบบว่าเอามา เล่นก่อนนะครับผมส่วนการรีวิวตัวนะครับเดี๋ยวจะเป็นคลิปถัดไปนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ผมเน้นที่จะวิ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆไปหาวิธีอีกทีนะครับผม ส่วนเกียร์นะครับผมได้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับเป็นเกียร์ท่าแสงนะครับผม ค่าสวยมากเลยนะครับ เอาเฉพาะแค่ค่าโจมตีก่อนละกันนะครับเริ่มต้นที่74นะครับแต่ว่าถ้าไปถึงเกียร์สูงสุดนะครับผมที่มีเกียร์คาถาสวยๆนะผมจะอยู่ที่ 81% เลยนะครับ เรียกได้ว่าเห็นแล้วแบบน่าใช้สุดๆเลยนะครับผม ก็เมื่อสักครู่นะผมก็ได้ไปหาข้อมูลเกียร์มาแล้วนะเรียกได้ว่า รู้สึกว่านอกจากสวยไม่พอนะผมค่ายังสวยด้วยนะครับ สวยสุดๆเลยเรียกได้ว่าผมก็อยากเอาไปใช้ทันทีนะครับแต่ว่า ก็ต้องปีนไปให้ถึงขีดสุดนะครับผมถึงจะใช้ได้นะเพราะไม่งั้นก็จะมีปัญหาที่หลังนะครับ ก็อาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับผมในการหาตัว Ranger นะ เพราะว่าตัวผมเองนะครับผมไม่ได้เก่งนะในการหาตัว Ranger เพื่อเอามาเล่น ดูอย่างตัวนี้นะครับผมมันไม่ได้แบบว่าไม่ได้เกียร์สวยนะจริงๆผมต้องใส่เป็นพวกค่าแบบว่าค้อนรองเท้ากระเป๋านะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวจะลองดูหาดูอีกทีนะครับว่าตัวไหนที่มันได้เรื่องนะครับผม อันนี้แนะนำไว้ก่อนนะครับสำหรับท่านที่แบบว่าสงสัยว่าทำไมบางตัวผมถึงเอาออกมาเล่นนะครับผมในเมื่อเป็น Ranger เก่านะ อันนี้คือความสามารถของเขายังดีอยู่นะครับ ส่วนตัวบาร์บีคิวที่หลายท่านเคยสงสัยนะผมว่ายังใช้ดีอยู่ไหมอันนี้ตอบได้เลยนะครับว่าถ้า max จะดีมากๆนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่ max เนี่ย ก็ไม่แน่ใจนะผมว่าจะเอามาใช้ดีไหมนะครับสำหรับลีก PVP เพราะว่าตัวผมเองเนี่ย test ได้บางรอบนะผมบางรอบผมก็ไม่ทันได้ test นะครับ อย่างนี้นะครับผมเป็นสายบินนะสายบินผมก็ไม่ได้ใส่ค่าสูงให้นะครับเนื่องจากว่าตัวเกียร์ของผมเองเนี่ยเอาไปใส่ให้ตัวเทพหมดแล้วนะครับก็จึงแบบว่าไม่สามารถที่จะ เอามาใส่ให้ตัวสำรองได้นะครับผม อันนี้นะครับเกียร์7ดาวเป็นเกียร์ธาตุแสงนะครับผมค่าที่สูงที่สุดที่แบบว่าติด1ใน10นะครับเขียนว่า ค่าพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ 81.4% ส่วนเขียนอีกอันนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะเขียนว่า skill resistance นะครับผมก็จะบวกไปที่ 9.1 นะครับ อันนี้ผมไม่สามารถแปลได้ครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะแต่ว่าอันสุดท้ายนะครับที่ผมพอจะอ่านได้ก็คือ Ranger Regeneration นะครับผม Regeneration Time นะครับผมเขียนไว้ว่า 5.5 นะครับก็เรียกได้ว่า Ranger เนี่ย เพิ่ม cooldown ให้ Ranger อีกนะครับผมเรียกได้ว่าออกได้เร็วขึ้นนะครับ จากคราวที่แล้วที่ผมเคยดูนะผมจะได้แค่30นะแต่อันเนี้ย 5.5 นี่น่าจะประมาณ 36 ประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็อาจจะนานนิดนึงนะครับผมในการหา Ranger นะเพราะว่าตัวของผมเองก็ ค่อยๆฝึกอยู่นะครับในการรีบๆหาอยู่นะครับผม ไปแล้วนะครับสำหรับรอบนี้นะครับผม อาจจะนานนิดนึงนะ เริ่มต้นที่ด่านง่ายก่อนนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะผมก็อาจจะเอา ระบบของ auto click มาเล่นนะครับผมเพราะว่าผมตั้งใจที่จะไต่ไปข้างบนนะแต่ก็ไม่แน่ใจนะผมว่าจะขึ้นไปถึงหรือเปล่านะแล้วก็ทางระบบจะว่าอะไรผมหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผมก็พอที่จะทราบมานะผมว่าหลายๆท่านนะครับก็อาจจะใช้ auto click กันเหมือนๆกันหมดนะครับผมเพราะว่าตัวของเขาเองนะครับผมมั่นใจเลยครับว่า <coughs> ไม่มีใครสามารถที่จะเล่นได้ทั้งวันหรอกครับที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องใช้ auto click นะครับผม อันนี้กล้าพูดได้เต็มปากนะครับว่าถ้าไม่ใช้ auto click นะครับบอกได้เลยว่าเล่นกันมือหงิกมือง่อยกันเลยนะครับ <coughs> อันนี้ที่ผมเล่นนะครับผมเป็นด่านง่ายนะแล้วก็ผมจะเอาไปทำเป็นอีเวนต์นะครับผมอย่างเช่นอีเวนต์ที่ได้คะแนนสูงประมาณเกิน500นะครับก็จะได้ของ ที่สุดๆเลยนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นของฟรีนะแต่ว่าคุณก็ต้องเล่นให้ไปเกิน500นะครับซึ่งตอนนี้ก็เกิน500เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าอยากจะเล่น อย่างปกติเพื่อให้เกิน500นะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับโดยมากน่าจะประมาณไม่เกิน450นะครับผม แต่สำหรับอันนี้นะครับผมเอาสายบินมานะครับผมเพื่อที่ว่าจะให้เขา บินได้ไกลที่สุดนะครับ นี่นะครับผมไปถึง678เลยนะ ข้อดีของการเอาตัวบินมานะผมก็คือถ้าบินไวนะครับก็จะไปเร็วสุดๆเลยนะครับ นี่ผ่านไปแล้วนะครับผมรอบนึงนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับเล่นอย่างละ2รอบนะครับผม <coughs> ถ้ายังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพราะว่าผมก็ตั้งใจเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับผม ส่วนตัวของชิโนสุเกะนะครับผมที่เห็นว่าเหลืออยู่แค่ประมาณ200นะครับผมก็ จะเอาไปบอกค่าเกียร์ตอนที่ผมรีวิวตัวของเขาเองเลยนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ตัวของผมเองเนี่ยก็คือ พยายามหาค่าเกียร์อยู่นะครับว่าจะใส่ยังไงดีให้ชิโนสุเกะออกมาได้ดีนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวของผมเองเนี่ย ใส่ค่าเกียร์ของเขาเนี่ยไม่ได้ใส่ออก skill มานะครับเพราะว่าตัวของผมมีอลิสติกิอยู่แล้วนะครับก็เลยแบบว่าเล่นใน PVP ได้ค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่มีอลิสติกินะครับผม มีตัวของ แซลลี่อนุบาลเอกชนนะครับหรือว่าจะเป็น ชื่อเบลนะครับผมจากพบรักในดันเจียนนะครับก็สามารถนำมาใช้ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาจะมี ตัวที่สามารถเอามาแทน ตัวพวกนี้ได้หรือเปล่านะผมสำหรับการ reset ความสามารถนะครับผมว่าน่าจะมีอีกนะครับผมแต่ว่าก็น่าจะเป็นตัวของธาตุแสงธาตุมืดแทนนะครับผมเพราะว่าโดยมากแล้วธาตุแสงธาตุมืดก็จะเป็นตัวที่หาค่อนข้างยากเป็นกาชาเฉพาะช่วงนะครับผมก็เลยอาจจะหายากนิดนึงนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับ2รอบใน ด่านง่ายนะครับอันนี้ก็จะไปด่านปกติกันบ้างแล้วนะครับ แต่บอกไว้เลยนะครับว่าถ้าใครที่แบบว่ามีตัวเจ๋งๆอยู่แล้วนะครับจะเอาไปเล่นในด่านของยากก็ไม่แปลกนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย น่าจะเอาไปเล่นในด่านของ ปกติมากกว่านะครับ เพราะว่าด่านปกติเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ชนะได้ค่อนข้างง่ายกว่านะครับแต่ว่าถ้าด่านยากนะครับก็ต้องคือ max ทุกตัวจริงๆนะครับสำหรับท่านใดที่แบบว่ามีเงินเยอะๆนะครับผมสามารถปั้น max ได้ทุกตัวเนี่ยอันเนี้ย บอกได้เลยครับว่าไม่ยากนะที่จะขึ้นไปถึงระดับ สูงสูงสุดๆติด1ใน100นะสำหรับของผมเนี่ยครับขอแค่ติด1ใน100ก็พอนะครับผม เพราะว่าผมต้องการเกียร์ธาตุแสงเอาไปให้กับตัวของเจสสิก้านะครับเรียกได้ว่าเป็นเจสสิก้าแสงแล้วกันนะครับ ถ้าจะเรียกว่าเจสสิก้าปุโรหิตก็คงจะเรียกชื่อยาวไปนะครับผมเรียกเจสสิก้าแสงแทนแล้วกันนะครับ ยิ่งเจสสิก้าแสงนะครับ ยิ่งถ้าออก skill ได้เร็วเท่าไหร่นะครับผมก็ยิ่งดีนะ เพราะว่ายิ่งออกตัวเยอะครับ ก็จะยิ่งมีความสามารถได้ดีขึ้นนะครับผม ออกมาเท่าไหร่ก็สามารถทำให้ฝั่งศัตรู โดนบุกทะลวงได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาจะไปตีตัวหลังนะครับผม อันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวการวิ่งโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าจะแนะนำเป็นการแบบว่า แนะนำเกียร์นะครับผม แล้วก็อาจจะเป็นตัว Ranger นะสำหรับการเล่นนะครับ อันนี้นะครับผม stage กลางนะ ผมได้ไปที่ 500 นะครับ อันนี้คือครั้งที่2นะครับผม ก็ตั้งแต่ที่เล่นมานะครับ ก็คือปกติไม่เคยเกิน 500 นะครับ <coughs> จะอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าๆนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยขึ้นจากนั้นเลย แต่ว่ารอบนี้เหมือนจะว่าทางระบบเหมือนจะใจดีนะครับ ทำให้เราเล่นง่ายกันมากขึ้นนะครับผม ดูจากตัวชิโนสุเกะนะครับ ถามว่าดูน่ารักไหมนะผม ตอนแรกผมไม่คิดว่าจะเอาเกมนี้เข้ามา เอาตัวละครนี้มานะครับผม เพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะทะลึ่งนะครับ ผมก็เลยไม่คิดว่าจะนำมา เอามาเป็นตัว Ranger ของในเกมได้นะผม เพราะว่าตัวชินจังเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่า ลิขสิทธิ์ของเขาแรงหรือเปล่านะ เพราะว่า ถ้าอันไหนนะครับผมลิขสิทธิ์แรงเนี่ย ผมคิดว่าทางบริษัท LINE Rangers ไม่น่าเอา มาลงนะครับผม แต่บังเอิญว่าเห็นเอามาได้นะผมก็เลยแบบหวังเอาไว้เยอะนะครับว่า ตัว Ranger เนี่ยน่าจะโหดเป็นพิเศษนะครับ แต่ก็ไม่ผิดหวังนะครับผมสำหรับตัวของชิโนสุเกะนะ เพราะว่า skill ของเขาออกทุก 5 วินะครับผมใน skill ที่ 2 นะ เรียกได้ว่า ก็ดีในระดับที่ว่าสามารถนำมาทำ max ได้นะครับ ส่วนของตัวฮิมาวาริเนี่ยถามว่าดีไหม จากที่ผมดูช่อง อันนี้ผมขอแนะนำเลยนะผมจาก ช่องหนึ่งนะครับผมขอแนะนำเป็นชื่อว่าชื่อกรซุดเลยแล้วกันนะผม เพราะว่าผมเห็นช่องของเขานะครับทำตัวของฮิมาวาริแล้วนะครับผม ผมดูแล้วผมรู้สึกว่า ถ้าตัวเขาออกเยอะเกินไปนะครับผม แต่ว่า skill ของเขานะครับออกแค่ 50% นะครับผม อันนี้คือค่าเพิ่มแร่นะ ของฝั่งศัตรูครับผม เพราะว่าออกแค่ 50% นะครับผม 52% นะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับตัวคาซาม่าเนี่ยที่ผมมองนะผมว่ามันดีกว่าเยอะเลยนะ มันดีตรงที่ว่า skill ของเขา ช่วย buff ในหลายๆอย่างนะครับ แต่ว่าข้อดีของฮิมาวาริมีแค่ข้อเดียวครับ ที่ผมมองว่ามันดีจริงๆ ก็คือ skill ลำนำเย้ายวนนะครับ อันนั้นคือดีจริง แต่ว่า มันน้อย เวลามันน้อยไปนะครับผม ถ้าเทียบกับ ตัวของคาริสนะครับ เวลาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับ จากที่ผมเทียบเวลานะผมคาดเดาเอานะครับว่าน่าจะน้อยกว่าของคาริส แต่ว่าถ้าเท่ากันแล้วผมว่าตัวละครที่สวยกว่า ก็คือน่าจะเป็นคาริสซะมากกว่านะครับ ผมจะชอบตัวคาริสซะมากกว่านะครับก็คือแบบว่า skill ของเขาสวยดีแล้วก็ดูการวาดของเขาค่อนข้างที่จะน่ารักกว่าฮิมาวารินะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ผมวิ่งมาได้ประมาณ250แล้วนะครับ260แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่าจะไปไกลได้แค่ไหนอันนี้ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่า ก็ขึ้นอยู่ที่ตัว Ranger ด้วยนะครับว่า Ranger ของเราเนี่ยจะทำลายป้อมได้ง่ายน้อยมากน้อยแค่ไหนนะครับ พอมาถึงตรงนี้นี่รู้สึกได้เลยครับว่ามันเริ่มตันแล้วนะเพราะว่าตัวของผมเองครับก็คือ <coughs> ถึงจะ max นะครับแต่ว่าเมื่อไม่มีตัว Ranger ของฝั่งศัตรูอยู่นะครับเราก็แบบว่าจะไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้นั่นเองนะครับ มันก็เลยจะทำให้เราแพ้ได้ง่ายนั่นเองนะครับผม อันนี้นะครับอยู่ที่371นะครับผม <coughs> อันนี้ได้มาประมาณ 4,000 นะถามว่าดีไหมดีกว่าเมื่อสักครู่เยอะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผมได้อยู่ประมาณ 3,700 3,780 นะครับแต่ว่าอันนี้ได้มา 4,000 เนี่ยเพราะว่ามี Ranger 2ตัวนะครับ แต่ว่าวันพรุ่งนี้นะครับผมคาดการณ์ไว้ว่าตัวละครของผมจะมี ชินโนสุเกะอีกตัวหนึ่งเข้ามานะครับผมเพราะว่าผมได้2ตัวจะเอาตัว Ultra เนี่ยครับผมไปอัพเป็น hyper นะแล้วก็เอาตัวของธรรมดานะครับไปปั้นเป็นตัว Ultra นะครับก็จะสลับกันไปนะผมเพราะว่าเกียร์เนี่ยผมก็ต้องใช้ของ อีกตัวหนึ่งอยู่นะครับก็คือผมว่าผมจะอัพทีเดียว2ตัวเลยนะครับผมสำหรับตัวชินโนสุเกะนะเพราะว่า จากที่ดูความสามารถของเขานะครับก็คือโหดมากๆนะครับผมออก skill ทุกๆ5วินาทีนะครับ เทียบกับตัวคิริวแล้วเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเขาจะมี skill critical hit ให้นะครับผม แล้วก็มี อัตราติด critical hit นะครับแล้วก็จะมี ความเสียหายจาก critical hit อีกนะครับผม แล้วก็จะมีบวกพลังโจมตีให้อีก200อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ แต่ผมมีติแค่ข้อเดียวครับผมก็คือ การเพิ่มแร่ฝั่งตรงข้ามนะครับค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนะครับผมหรือว่าถ้าให้ไปมากเกินไปอาจจะเป็นการโกงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับก็เลยแบบว่าไม่สามารถที่จะพูดได้นั่นเองเต็มปากนะครับ เมื่อสักครู่ประมาณ370กว่า371นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะไปไกลได้แค่ไหนนะครับ เพราะว่าป้อมปราการตรงนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรเลยนะครับ <coughs> ก็ถ้าได้ยินเสียงไอยังไงขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ผมก็ รีบมาทำก่อนนะครับผมกลัวว่าเดี๋ยวจะทำไม่ทันนะครับ อันนี้เป็น375แล้วนะครับผมเมื่อสักครู่นี้371นะครับ389นะครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่ยังพออยู่ได้นะครับ 4,673 นะครับผมเมื่อสักครู่นี้น่าจะประมาณ 4,000 กว่าๆนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือสูงที่สุดแล้วนะครับ มาดูค่ากันครับผม อันนี้นะครับก็ถ้าอยู่กับเพื่อนนะครับผมก็จะอยู่ประมาณ อาจจะรียานหน่อยนะครับ อันนี้เขาไม่ให้ดูนะครับผม งั้นเอาเป็นว่าเราไปดูที่คะแนนรวมกันเลยนะครับว่า ของที่เขาจะให้เรามันอยู่ตรงไหนนะครับ สูงสุดได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปดูรางวัลจัดอันดับกันนะครับ คะแนนของผมตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าๆนะครับ <coughs> นี่นะครับผมเกียร์อันนี้เลยนะครับที่ผมกดอยู่นะครับผมค่าอันนี้คืออยู่ที่81นะครับบอกได้เลยว่าน่าใช้มากๆครับ ส่วนคาถาที่อยู่ 11 ถึง 30 นะครับผมจะอยู่ที่74นะครับบอกได้เลยว่าน่าใช้อยู่นะครับ ไม่ว่ายังไง ก็ยังน่าใช้อยู่ดีนะครับผม สำหรับผมเนี่ยผมขอแค่ติด1ใน100ก็พอนะครับเพราะว่า ถ้าจะให้ไปติดถึงขั้น1ใน10เนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าติดระดับโลกเนี่ย แย่งกันตายครับ คืออย่างแรกครับผมต้องมีเงินหนาพอสมควรนะบอกได้เลยครับว่าถ้าเงินไม่หนาจริงนะครับผมอยู่ไม่ได้นะเพราะว่า สำหรับท่านที่แบบว่ามีเงินเหลือเฟือนะครับก็สามารถที่จะปั้นได้นะอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครเป็นพิเศษนะครับผมว่า ใช้เงินอัดนะครับผมอันนี้ผมไม่ว่านะว่าใช้เงินอัดเพราะว่าแต่ละคนมีทางเลือกที่แตกต่างกันนะครับผมคนไหนที่เงินเยอะก็สามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้ตัวเองได้นะครับ แต่สำหรับผมเงินน้อยนะครับผมก็เลยแบบว่าจำใจนะผมเอาแค่ติด1ใน100ก็พอนะครับ <coughs> ก็ถ้าคลิปนี้โดนใจใครก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ อ้อลืมไปอย่างครับผมถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเกมสามารถสอบถามผมได้ทุกเวลานะครับถ้าผมอ่านคลิปถ้าผมอ่าน คอมเมนต์เมื่อไหร่นะผมจะรีบตอบให้ไวที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าบางครั้งผมอาจจะติดธุระนะครับผมก็เลยอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับก็ขอโทษไว้ณที่นี้เลยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่จ้า